Hellcat.
สวัสดีนะครับผมอยู่ผม GunBik2t chanel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดล HONDA NS ห้าร้อย นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ นี่ก็เป็นโมเดลรถ HONDA NS ห้าร้อย นะครับ เป็นโมเดลที่ผมเพิ่งได้มานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สมจริงอยู่นะครับ ตัวโมเดลจะเป็นเหล็กนะครับ ตัวถังก็จะมีอ่าถังน้ำมันโครงสวิงอาร์ม พวกล้อนี่จะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นเหล็กนะเอ่อไฟเบอร์ ไฟเบอร์ไอตัวท้ายนี้เหมือนจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวกับถังนะครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติก แฮนด์พลาสติกนะครับ นี่ ก็ทำมาแบบนี้ ก็โมเดลสำหรับตั้งโชว์นะครับ นี่ก็ NS ห้าร้อย ของโมเดลแบบนี้มันมีข้อดีนะครับ ก็คือ ไอตัวนี้มันสามารถโช้คหลังสามารถกดลงได้ เห็นไหมอ่า มันสามารถกดลงได้นะครับ ตัวนี้ ก็ดีนะ ถือว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นโมเดลบ้างนะครับ หรือว่าตั้งโชว์มันก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดนะที่สามารถตั้งโชว์ในตู้กระจกหรือตั้งโชว์ในรถสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นไง สวยไหม ปรับแสงสุดโฟกัสนิดนึงก็สวยนะครับ NS ห้าร้อย เป็นรถสนามนะครับ ของ ยู เอส เอ หรือสหรัฐอเมริกาก็มีสติกเกอร์ตัดมาบอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูลายกันชัดๆ ทำมาค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะครับ สวยงามสำหรับตั้งโชว์นี่ก็แจ่มเลย ผมก็ชอบในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องขายนะครับ <laughs> เราจะไม่ผูกพันกับสิ่งของนะครับผม นี่ นี่ก็เป็นเบอร์สามของ HONDA NS ห้าร้อย ปี หนึ่งเก้าแปดสาม อ่ะ เราก็รีวิวเท่านี้พอนะครับ นี่เราก็ขาย นี่สวยนะครับ โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ